ตอนซื้อซื้อง่าย มีคนอยากได้อยากได้อยากได้ที่ตรงปากช่อง อยากได้ที่ตรงหัวหิน อยากได้ที่ตรงพัทยาซื้อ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 ตอนซื้อซื้อง่าย แต่ตอนจะขายไม่ง่ายเลย นะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ แล้วก็ข้อเท็จจริงท่านต้องรู้ว่าทำเลเปลี่ยนทุก 8 ปี นะคะ นี่ความรู้จากงานวิจัยนะทำเลเปลี่ยนทุก 8 ปี ยกตัวอย่างง่ายๆ ถนนเส้นเนี้ยเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยหมอเคยมีบริษัทแรกที่หมออยู่เนี่ยที่อาคารพันทิพย์พลาซ่า ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยแต่ก่อนนี้เป็นอาณาจักรที่คึกคักมากที่สุด ถ้าพวกเราเคยจำได้ก็คือมันจะมีร้านขายรองเท้าเลื้อยไปถึงประตูน้ำคึกคักสุดๆ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยหรือเพชรบุรีเนี่ยร้างมากเลย ถ้าเทียบกับถนนสุขุมวิทราคาคนละเรื่องเลยนะ ท่านเห็นไหมคะทำเลเปลี่ยนทุก 8 ปี เพราะฉะนั้นถ้าจะเก็งราคาที่ดินหรือเก็งอะไรหรือสิ่งปลูกสร้าง หมอก็อยากให้ท่านระมัดระวังมากๆ และคำแนะนำสำหรับหมอในพศนี้ ถ้ามีเงินให้รอก่อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้อย่าพรวดพลาด อย่าซื้อทรัพย์สินเกินตัว จนกลายเป็นก่อหนี้แทน คนอยากขายเนี่ยขายเก่งนะ จริงไหมคะคนอยากขายที่ให้เราเนี่ยพูดเก่งน่าดู นายหน้าที่ดินพูดเก่งน่าดู ตัวท่านเองได้เงินมา ท่านก็รู้สึกว่าอยากมีที่อยากมีที่เพราะชีวิตนี้ไม่เคยมีที่ไม่เคยมีบ้าน ท่านก็ไปซื้อไป5ไร่10ไร่ แต่ถ้าเงินมันไม่เย็นเย็นเย็นอย่างที่หมอบอก วันหนึ่งอยากจะใช้ขายไม่ง่ายนักนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ให้ดีนะคะ ให้ท่องไว้ว่าชีวิตและอนาคตเป็นของไม่แน่ ไม่มีเงินออม คือชีวิตเราไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะ งอมไว้ การเงินออมไปอย่าซื้อทรัพย์สินไปหมดนะคะ รถยนต์ค่ะสำหรับรถยนต์หมอถือว่ารถยนต์ไม่ใช่สินทรัพย์ระยะยาว มันมีค่าเสื่อมสำหรับหมอหมอคิดว่ารถยนต์เป็นอุปกรณ์ทางธุรกิจค่ะ ถ้าพูดคำว่าอุปกรณ์ทางธุรกิจท่านเข้าใจใช่ไหมอุปกรณ์ต้องดูดีใช่ไหมคะ อุปกรณ์ทางธุรกิจ ถ้าเรามีเงินน้อยเราก็ต้องซื้อรถไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถหรูหรา แต่มันควรดูดีและสะอาดฮัลโหลได้ยินไหมคะ รถเล็กๆแต่สะอาด อาจจะดีกว่ารถใหญ่ๆหรูๆแต่เขอะๆให้เทวดาล้างตลอดเวลาใช่ป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจัดการกับรถเล็กๆของเราให้ดูดีสะอาดนะคะ ข้างในไม่มีกลิ่นส้มตำปลาร้าอะไรอย่างนั้นนะคะ พยายามเอาที่ตัวปรับอากาศเข้าไปช่วยนะคะ มันเป็นอุปกรณ์ทางธุรกิจ ล้างมันบ้างทำความสะอาดมันบ้างนะคะเอาฮวงจุ้ยจะได้ดีเข้าใจไหมคะ ฮวงจุ้ยนี่เขาบอกเลยนะว่าอะไรสกปรกรกๆมันไม่ทำให้ชีวิตเจริญใช่ไหม เพราะฉะนั้นรถใครรกจัดการซะ หัวเราะเพราะว่ารกหมดทุกคนนะคะรถหมดทุกคันนะคะ จัดการมันซะนะคะ เงินสร้างความสะดวกสบายค่ะนะคะ หมอย้ำนะ พวกเราต้องรู้ได้เงินมาถ้าใช้ไม่เป็นไม่มีประโยชน์ที่จะมี นะคะ มีหลายคนแก่ตายอยู่อย่างยากลำบาก ตายไปถึงรู้ว่าแกมีเงิน100 ล้านนะคะ ถีบจักรยานเนี้ยกินอยู่แบบประหยัด ซักผ้าเอง ถูบ้านเอง แล้วมันจะมีทำไม100 ล้าน จริงเปล่าคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะบอกว่าได้เงินมาต้องรู้จักเอามาสร้างให้ความสุขให้ตัวเองและครอบครัวบ้างตัวเราเองจะได้มีกำลังใจทำงานต่อที่พูดนี่สำหรับคนขี้เหนียวและชอบเก็บ เมื่อกี้นี่พูดสำหรับคนฟุ่มเฟือยคนมันตรงข้ามใช่ไหมทำยังไงจะบริหารให้ตัวเราอยู่ตรงกลางบางคนก็ขี้เหนียวเหลือเกินทุกบาททุกสตางค์เก็บเรียบ นะครอบครัวลำบากยากจนไปหมดเลยบางคนก็ฟุ่มเฟือยใช้จนกระทั่งมีหนี้เยอะแยะไปหมดอยู่ตรงกลางได้ไหมฮัลโหลอยู่ตรงกลางได้ไหมนะคะเอาเงินมาใช้สร้างความสุขให้ครอบครัวค่ะสร้างความสุขให้ตัวเองเราจะได้มีกำลังใจต่อนะคะหลายคนเสาร์อาทิตย์ก็ได้มีโอกาสพาลูกไปทานอาหารด้วยกันมันเป็นความสุขของครอบครัวใช่ไหมนะคะเขาจะรู้สึกว่าพ่อแม่ไปทำ Giffarine แล้วดีเนาะชีวิตเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคนฉลาดจะใช้เงินแบบฉลาดค่ะ ครอบครัวสุขสบายลดภาระงานที่ไม่จำเป็นและทำให้เราเหนื่อยและเสียเวลานะคะแต่ต้องแยกให้เป็นนะมันเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะระหว่างความสะดวกสบายแบบประมาณตนกับความฟุ่มเฟือยเกินตัวนะท่านเข้าใจนะคะวันนี้หมอจะสอนแบบท่านเป็นคนในครอบครัวจริงๆนะคะไม่อย่างนั้นก็ก่อหนี้เพิ่มอีกนะคะย้ำเรื่องไม่ควรเหนื่อยไม่ควรทำถ้าต้องใช้เงินช่วยก็ใช้ซะเพราะว่าท่านจะได้มีเวลาไปหาเงินไม่ต้องมีเวลาไปทำไอ้ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอีกต่อไปเช่นถ้ารู้ว่าเราต้องขับรถไกลๆอยู่เสมอแล้วเรามีรายได้สัก 200,000 บาทควรมีคนขับรถได้แล้ว แต่ถ้ามีรายได้ 20,000 ขับเองก่อน ถูกไหมคะถูกไหมนี่เราเรื่องจริงคุยกันถ้ามีรายได้สัก100,000ใช่ไหมอาจจะจ้างคนขับรถถาวรไม่ได้แต่ว่าแต่ละครั้งที่ไปให้พี่ให้น้องช่วยขับและให้กันเป็นจ๊อบๆตัวเองนั่งหลับดีกว่าไหม ถูกไหมงั้นนั่งขับรถ5 ชั่วโมงไปถึงเจอผู้มุ่งหวังผู้มุ่งหวังบอกโอ้โหถ้าต้องโทรมขนาดนี้นะฉันไม่เอาแล้วจริงไหม ท่านยอมรับไหมคะตัวท่านเองเนี่ยขึ้นเวทีมาเดินแกว่งเลยเพราะขับรถ5 ชั่วโมงไม่ได้หลับไม่ได้นอนโดบกาแฟเข้าไปก็แล้ว 7 in 1 3 in 1 ก็ไปแล้วยังลุกไม่ขึ้นเลยเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะหาคนมาช่วยดีไหมนะคะงานบ้านที่หนักและจำเจ มีรายได้เดือนละ150,000แต่ยังต้องถูบ้านเองน่าสงสารเนาะ มีรายได้100,000ต้องซักผ้าเองน่าสงสารเนาะ สงสารไหมสงสารเศรษฐีที่ใช้เงินไม่เป็นไหมนะคะมีรายได้ 8,000 ซักเองไปก่อน เพราะมันไม่รู้จะไปหาใครมาซักถูกไหมนั่นคือเรื่องจริง ไอ้เลี้ยงลูก บางคนมีลูกมาแล้วเนี่ยหยุดทำงานไป5 ปีเลยเพื่อเลี้ยงลูกถูกหรือผิด หมอบอกเลยนะคะ ทันทีที่หมอมีลูกเนี่ยหมอรู้ว่าลูกคือดวงใจ และลูกคือดวงใจของทุกคน ใครๆก็อยากอยู่กับลูก แต่ถ้าเราไม่ทำงานหาอะไรไว้ให้ลูก โตมาลูกมันจะลำบากค่ะ พอยิ่งทียิ่งทีการแข่งขันจะรุนแรง ลูกเพิ่งคลอดออกมาเนี่ยให้มองไปข้างหน้า แล้วก็ต้องคิดเลยว่าเดี๋ยวเข้าอนุบาล ต้องหาโรงเรียนดีๆ เสร็จแล้วต้องกวดวิชา ไม่สู้ชาวบ้านไม่ได้ เสร็จแล้วก็ต้องมีคอม เสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องเข้ามหาวิทยาลัย ท่องแต่เป็นทารกเลย แล้วจะรู้ว่าไม่สามารถจะหยุดการเลี้ยงลูกอย่างเดียว หมอก็ดูแลลูกประมาณเดือนครึ่ง หลังจากนั้นหมอก็กลับไปทำงานค่ะ ทำงานแล้วก็หาเวลามาอยู่กับลูก ทำงานแล้วก็หาเวลามาอยู่กับลูก แล้วก็ต้องหาคนเลี้ยงลูกค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ เราไม่สามารถจะเลี้ยงลูกไป5ปีโดยไม่ทำงาน ท่านทิ้งเครือข่ายไป5ปี เพื่อเลี้ยงลูก เครือข่ายไม่เหลือนะ จริงไหมคะ นะคะ วันนี้ตั้งสติให้ดีนะคะ ถ้าเรามีเงินพอ รายได้เราดี เราหาคนมาช่วย ขอคุณแม่มาช่วยเลี้ยง ขอใครมาช่วย แล้วตัวเราออกมาทำงานนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วย ยิ่งท่านต้องการการดูแล การดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วย ไม่ได้หมายความว่าอยู่กับท่านตลอด 24 ชั่วโมง แต่หมายความว่าคุณต้องรู้ว่าคุณต้องใช้เงินพอสมควรนะ ในการดูแลท่าน ดังนั้นแบ่งเวลาอยู่กับท่าน และแบ่งเวลาออกไปหาเงินค่ะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกและการดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วย จึงไม่ควรเป็นข้ออ้างที่จะหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงถูกไหมคะ นะคะ ฝากพวกเราคิดตรงนี้ให้ดีๆนะคะ และ balance ชีวิตให้ดีๆ ยิ่งรักลูกมากเท่าไหร่ ยิ่งรักพ่อแม่มากเท่าไหร่ ต้องหาเงินค่ะ เพราะเวลานี้ท่านต้องใช้เงินกับทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตจริงไหม ต้องใช้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ แบ่งเวลาออกมาทำงานค่ะ ข้อที่3ค่ะ เงินสร้างความรัก ท่านว่าเงินซื้อความรักได้ไหม ท่านว่าเงินซื้อคนได้ไหม หลายคนบอกว่าอย่าดูถูกคน คนบางคนไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน เคยได้ยินไหมคะ หมอไม่เถียงนะคะ ไม่ใช่คนทุกคนจะถูกซื้อได้ด้วยเงิน แต่หมอจะบอกท่านว่าฟังดีๆนะคะ ถ้าใช้เงินอย่างถูกที่ถูกเวลาด้วยความรักด้วยความสุจริตใจ เงินทำให้เกิดความรักต่อกันและกันได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ แน่นอนที่สุดนะคะ เงินเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยแสดงน้ำใสใจจริง บางทีเราหวังดีกับคน บางทีเราอยากช่วยคนยากคนจน บางทีเราอยากช่วยเด็กกำพร้าคนพิการ แต่ถ้าเราไม่มีเงินเลย เราก็ช่วยเขาไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ แถมมีเงินอยู่ในมือ ท่านอยากทำบุญทำกุศลท่านก็ทำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะนะคะ เงินเนี่ยถ้าให้ด้วยใจจริง จะสร้างความรักและความสำนึกในบุญคุณได้อย่างแน่นอน ทำไมหมอถึงวงเล็บว่าด้วยใจจริง เพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่มีเจตนาอันบริสุทธิ์ใช้เงินฟาดหัวคนแน่นอนเงินนั้นไม่มีประโยชน์เลยสำหรับคนบางคนที่ซื้อเขาไม่ได้ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดท่านใช้ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ใจเงินนั้นสร้างความรักได้กับทุกคนอย่างแน่นอนนะคะมันขึ้นกับวิธีการปริมาณลักษณะท่าทางในการให้สำคัญเพราะว่าถ้าให้แบบไม่รู้จักถูกทำให้มันถูกต้องมันอาจจะทำร้ายทั้งคนให้และคนถูกให้ด้วยนะดูให้ดีนะคะนี่คือสิ่งที่หมอจะบอกเช่นการใช้เงินฟาดหัวคนหรือติดสินบนคนอาจจะทำให้คนโกรธเราและยิ่งเรามีกิริยาที่ดูถูกคนด้วยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยใช่ไหมใช่ไหมคะ2ให้มากไปให้พร่ำเพรื่อกับคนบางคนไม่มีเหตุไม่มีผลอาจจะทำให้เคยตัวขี้เกียจและเอาแต่ได้ค่ะ เหมือนลูกที่บ้านก็เหมือนกันท่านเป็นพ่อเป็นแม่ท่านต้องบริหารละท่านจะให้ลูกยังไงให้ลูกอ่ะในที่สุดแล้วเราอยู่กับลูกตลอดชีวิตไม่ได้อ่ะเขาต้องเลี้ยงตัวเองได้เขาต้องยืนอยู่บนขาของตัวเองได้เขาต้องเป็นคนเก่งคนเข้มแข็งและอยู่ในสังคมได้ใช่ไหมคะถ้าเผื่อท่านให้แบบไม่มีเงื่อนไขลูกก็ทำมาหากินไม่ได้ลูกจะอยากทำงานทำไมถ้าแบมือขอเงินพ่อแม่ได้ตลอดเวลาจริงไหมจริงไหมจริงเปล่านะคะเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยทุกอย่างในโลกนี้ต้องให้แบบมีเงื่อนไขนะคะ มีเงื่อนไขถ้าจุดๆๆพ่อจะให้นี่ถ้าจุดๆๆแม่จะให้นั่นนะคะ downline บางคนก็ขอแหลกถ้าเผื่อท่านก็แจกแหลกเขาก็ไม่ทำงานนะคะแต่ถ้าเผื่อท่านให้ในสิ่งที่เหมาะที่สมก็โอเคนะคะอย่าให้มากจนตัวเองเดือดร้อนครอบครัวจะลำบากมันเป็นกิริยาที่เขาเรียกว่าหน้าใหญ่อันนี้หมอเคยเจอนะคะทำร้ายตัวเอง มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีรายได้จาก Giffarine ประมาณ 150,000 บาท เป็นครอบครัวที่รัก Giffarine มากและเขาก็รักหมอมากด้วยแต่หมอสงสัยว่าทำไมเขาจึงไม่มีอะไรดีๆในชีวิตอย่างที่คนที่มาทีหลังเขามีกัน 150,000 ถึง 200,000 หายไปไหนหรอทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนในเมื่อลูกก็ลำบากครอบครัวก็ลำบากบ้านก็ไม่มีจะอยู่ มานั่งไขข้อเคล็ดลับก็พบว่าแกเป็นคนที่ใจดีกับญาติ ญาติมีลูกป่วยแกก็รักษาเขาให้ญาติไม่มีลูกไม่มีเงินส่งลูกเข้ามหาวิทยาลัยแกก็ออกเงินให้สรุปแล้วครอบครัวแกเนี่ยมีพ่อแม่แล้วก็ลูก2 คนอยู่อย่างกัดก้อนเกลือกินเพื่อเลี้ยงคนอีก24 คน ที่ไม่ทำงาน ตอนนี้ท่านมองท่านร้องโอ้โหแต่วันบางเรื่องบางทีมันวกกลับมาหาเราเราคิดไม่ถึง นะคะบางคนกับ downline เป็นแบบใจดีขนาดหนักไปเลยพี่เลี้ยงเองไปเลยพี่เลี้ยงเอง downline ก็มาให้เราเลี้ยงตลอดเวลาแต่เขาไม่ทำงานอันนี้ก็คือการให้แบบไม่มีเงื่อนไขเกิดผลเสียทั้งคนให้คนรับถูกไหมคะนะคะในทางตรงข้ามขี้เหนียวเกินไปก็ไม่ได้ Downline บางคนบอกคุณหมอคะ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ยังต้องให้หนูเลี้ยงเลย upline หนูเนี่ยนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเกินไปไหมเกินไป บางคน upline นะ upline ถาม downline ว่า เดือนนี้ได้ค่าคอมเท่าไหร่อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะโทรศัพท์มาเล่าคุณหมอคะไม่ไหวแล้วค่ะทำไมเหรอเดือนนี้หนูได้ค่าคอมเขาได้นั่น เขาได้เงินดาวน์รถยนต์ 60,000 ดีใจมากเลยพวกเราชอบมาแบงค์พันมาคลี่กันอยู่ในศูนย์หมอห่วงๆนะคะไม่ทำได้ไหมหวาดเสียวนะคะ หนูได้เนี่ยเงินบนดาวน์รถยนต์ 60,000 upline ถามว่าจะแบ่งให้พี่เท่าไหร่พี่สอนเธอทำงานมาเนี่ย คุณหมอคะหนูควรจะแบ่งให้เขาดีไหม ให้คนถามหมอก็อึ้งไปเลยไม่เคยได้ยินนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะว่าเราควรทำยังไงหนักไปข้างขี้เหนียวก็ไม่ดีหนักไปข้างฟุ่มเฟือยก็ไม่ไหว balance ชีวิตให้ดีและทุกอย่างจะสมดุลนะคะรู้จักแบ่งและรู้จักคิดความพอดีสำคัญที่สุดในการสร้างความรักด้วยเงิน ความพอดีสำคัญที่สุดในการสร้างความรักด้วยเงินทั้งต่อครอบครัวทั้งต่อญาติพี่น้องทั้งต่อสังคมและผู้ด้อยโอกาสนะคะหมอก็เชื่อนะคะว่าการให้อย่างสมเหตุสมผลกับบุคคลที่ควรให้ในปริมาณที่ถูกที่ควรเนี่ยจะสามารถสร้างความรักและความสุขและความภาคภูมิใจให้ตัวท่านได้อย่างแน่นอนนะคะและทำให้ตัวท่านมีกำลังใจจะทำงานต่อใช่ไหมคะนะคะเรามีความสุขที่เห็นคนที่เรารักมีความสุขเราก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อข้อสุดท้ายสำคัญมากที่สุดค่ะและหมออยากจะย้ำในนักธุรกิจกิฟฟารีนมากเพราะหมออาจจะสอนท่านผิดเองนะที่ผ่านมาหมอเคยสอนว่าทำกิฟฟารีนไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยงใช่ไหมคะท่านก็ท่องไว้ไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นได้มาเก็บไว้เก็บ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 ไม่เอามาต่อยอดธุรกิจนะคะมันคือความหมายของการเอาเงินมาต่อเงินท่านรู้ไหมเงินที่ท่านได้มาจากกิฟฟารีนมันจะกลับไปเป็นเครื่องมือทำให้ท่านผลิตเงินในกิฟฟารีนได้ ฮัลโหลจริงไหมคะมันจะเป็นเครื่องมือกลับมาผลิตเงินให้ท่านได้เพราะฉะนั้นถ้าได้มาแล้วเก็บหมดไม่เหลือนะคะมีนิทานเรื่องหนึ่งหมอเล่าไปในไลน์แต่ไม่มีเวลามาทำ PowerPoint นะคะ หมอเล่าไปในไลน์ว่าเศรษฐีคนหนึ่งเขาทำบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็จ้างลูกจ้างคนหนึ่งมาดูแลจนกระทั่งครบปีเขาให้เงินเดือนนะลูกจ้างคนนี้ทุกเดือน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 ครบปีปลามันขายได้ 400,000 เศรษฐีคนนี้เฒ่าแก่คนนี้ก็ควัก 10,000 บาทให้กับลูกจ้างที่ดูแลบ่อปลา ภรรยาก็ถามทันทีว่าให้ทำไมเขาก็ได้เงินเดือนบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อเราเลี้ยงอยู่ทุกวันเงินเดือนก็ได้แล้ว 10,000 ให้ไปทำไมเหรอ